คุณฝ่าฝืนกฎใหม่ของบริษัท คุณฝ่าฝืนกฎใหม่ของบริษัทอย่างนี้ต้องโทรแจ้งคุณประจักษ์ชัยไหทองคำ
เมาช่ำยำบันเทิง
คุณฝ่าฝืนกฎใหม่ของบริษัท คุณฝ่าฝืนกฎใหม่ของบริษัทอย่างนี้ต้องโทรแจ้งคุณประจักษ์ชัยไหทองคำ
อาจารย์แกห้ามเด้าแกไม่ได้ห้ามชัก
แกบอกแล้วว่าให้เด้าแบบเลนใครเลนมันห้ามซอยยิกยิกยิกคุณซอยยิกทำไม
เออ ผมลืมครับผมลืมตัวครับขอโทษที
ไว้ถ้าให้เด้าแบบน่ารักแบบป๊าป๊า
อ๋อ
ได้ยังไงได้น่ารักกันได้
เด้าแบบป๊าป๊าเบาๆมึงอย่าซอยยิกยิกมึงจะโดนนะมึงจะโดนประจักษ์อาจารย์ประจักษ์ชัยนะ
ปั๊บปั๊บเบาๆเหรอ
เอาตามมาตรการวงเฮาเอาแบบใหม่
โอเค อ่า
เอาสาวสาวสาว ป๊า ป๊าป๊า
ได้ป่ะ
ป๊าป๊าเอาโอ้ มันกับเขาได้เว้ยจังหวะมันเร็วเว้ย
เออ
ถ้าอย่างนั้นเราต้องเปลี่ยนจังหวะก่อนเอาละกองเนี่ยห้ามตีแบบที่อะไรมันจะเป็นสร้อยยิงๆต้องตีแบบป๊าป๊าป๊าคุณแม่เราแบบป๊าป๊านะ
อ่า
เอาสาวสาวสาว ชาชาชา ชาชา
ต้องมาดูอีก ทำไมทำนะเจ๊ครับเจ๊ลองทำเจ๊
คุณแกเอามาเร็ว มาเร็วมันเป็นกฎใหม่นะ เร็วเร็วเร็ว มา ฮะ
วันที่จะว่าใครทำผิดกฎไอ้เจทำผิดกฎคนแรกเลย แต่วันเล่นกลางแดด
เอาสาวสาวสาว ชาชาชา สาวสาวสาว ชาชา ดอกมาตั้งหนาวแต่ดอกมาตั้งหนาวขึ้นอย่างการแต่ลูกพี่ เราต้องแบบนี้คุณห้ามเต้น
เออ อย่างเห็นพี่พีเรื่องแบบน่ารัก
คุณพีพี
เออ
คุณพีพีนี่คือคนที่ ได้รับมอบหมายจากคำสั่งนี้โดยตรงนะเพราะว่าในแผ่นเสียงนั้นมีชื่อคุณพีพีด้วยนะ
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำตามเขาว่าเขาได้รับบีฟจากอาจารย์ประจักษ์โดยตรงมา
ไป
อาจารย์บีฟไปยังไงพี่พีเต้นอย่างนั้นนะ
อ่า
เอาสาวสาวสาวชาชาชา ชาชา ชาชา ชาโอ้จังหวะ เอาไหมอ่ะสาวสาวสาวชาชาชา
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ